One, two, three, come on!
Come on, come on.
มาค่ะทุกคนปั่นจักรยานกินลมชมธรรมชาติกับโตโต้นะคะ สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขโขสุขคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วช่วงมาม้อยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า วันนี้อากาศก็ถือว่าดีอยู่ค่ะมีแสงแดดนะคะแต่วันสองวันข้างหน้าได้ยินว่าฝนจะตกค่ะอากาศก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงไม่คงที่นะคะ ช่วงนี้ก็ไตเติ้ลคลิปขึ้นมาส่วนมากก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ข้างนอกนะคะโตโต้ปั่นจักรยานออกนอกเมืองไปแถวลำคลองหนองน้ำทุ่งนาอะไรต่างๆเห็นตรงไหนวิวสวยๆก็จะถ่ายให้กันดูนะคะช่วงนี้กำลังเขียวงามสดชื่นนะคะ คนบ้านในเมือง พอได้ปั่นจักรยานออกไปนอกเมืองหน่อยก็สดชื่นโล่งสมองหน่อยนึงนะคะ บางครั้งก็ไปคนเดียวล่ะค่ะ เมื่อวานนี้ หลังเลิกงานแล้วค่ะแฟนโตโต้เองก็ ไปส่งแฟนเก่าเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ศูนย์บำบัดโรคจิตโรคประสาทนั่นแหละค่ะจริงๆแล้วแกเลิกงานห้าโมงเย็น แกบอกว่าแกจะกลับมารับโตโต้ไปด้วย แต่ความที่เราไม่ค่อยอยากจะเห็นหน้าเขาอยู่แล้วนะคะ สร้างหนังนานิดนึงนะคะก็เลยบอกไปนะคะก็เลยบอกว่าเธอไปเธอเธอไม่ต้องกลับมารับฉันเพราะว่าที่ทำงานแฟนโตโต้ก็อยู่ใกล้ๆกับเมืองของแฟนเก่าเขาอาศัยอยู่ค่ะ ไปแค่สิบห้านาทีเอง <coughs> เราก็แบบว่า กลับไปกลับมามันเสียเวลาแล้วก็เปลืองน้ำมงน้ำมันโตโต้ก็ว่าไปน้ำมันก็ยิ่งแพงเธอก็เลยไปหาเขาเลยแล้วกันเขาบอกว่าเขาเตรียมของเสร็จแล้วเสื้อผ้าหน้าผ่อนข้าวของที่จะไปใช้ ที่นั่นก็ประมาณ กระเป๋าเดินทางหนึ่งแล้วกันแกว่างั้น ก็ช่วยเขา เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันเราก็เลยคิดว่างี้นะคะเพราะว่าเขาไม่มีรถใช้ แกก็เลยว่าคงเป็นครั้งสุดท้ายนั่นแหละเขาไปอยู่ที่นั่นก็สองสามเดือนจากนี้ ไปเราก็อยู่ด้วยกันตลอดเพราะว่าเมื่อวาน เป็นวันที่สามีโตโต้ไปทำงานเป็นวันสุดท้ายค่ะที่ทำงานของแกก็เซอร์ไพรส์แกใหญ่เลยหัวหน้างานหรือว่าหัวหน้าแผนกนะคะในศูนย์นะคะ ศูนย์ไหนแฟนก็คือทำงานในศูนย์มะเร็งนะคะถ้าเป็นบ้านเรานะคะก็อยู่ฝ่ายวิจัยโรควิจัยอะไรต่างๆนั่นแหละค่ะ แกก็เลย เขาจัดเซอร์ไพรส์กันใหญ่เลยทั้งศูนย์นั้นเลยค่ะ น้ำตาไหลล่ะคะคุณชายค่ะยิ่งใจอ่อนใจงามอยู่ด้วยนะคะแฟนโตโต้เองโตโต้ก็เลยแซวไปนะคะ เมื่อวานเขาไปส่งกันก็กว่าจะกลับมาก็ราวสองทุ่มได้ค่ะ เขาก็ไปส่งกันที่ศูนย์นู้นแล้วก็ไปทำเอกสารอะไรก็ว่ากันไปก็คงจะสั่งลาคุยกันดื่มกาแฟกาแฟ อะไรก็ว่ากันไปนะคะเราก็หวังว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน ถ้าไม่สุดท้ายฉันก็คงต้องร้องเพลงจินตลานะคะต่อไปนี้คงต้อง ฉันตัดสินใจเดินถอยออกมา จากปัญหาเรื่องรักสามเศร้า คงจะได้ร้องเพลงนี้นะคะถ้า เหลือบากกว่าแรงจริงๆนะคะถ้าไม่จบสิ้นปัญหาสักทีอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็ใจเย็นแล้วค่ะแฟนก็ทำงานเป็นวันสุดท้ายอาทิตย์สุดท้ายจบสิ้นไปแล้วต่อไปนี้ก็ อยู่บ้านด้วยกันตลอดเป็นปลาต้องโกอีกก็อย่าเบื่อกันก็แล้วกันโตโต้ก็คิดตัวเองนะคะ เพราะว่าแฟนชอบตื่นเช้าค่ะแกตื่นเช้าแกก็หาอาหารเช้าอาบน้ำอะไรทำอะไรของแกเร็วมากนะคะ โตโต้เองถ้าอยู่บ้านคนเดียวนะคะถ้าไม่มีงานไม่มีลูกค้ามานวดหรือว่าอะไรเนะ่ะ กว่าจะทำงานบ้านเสร็จรดน้ำต้นไม้ชมนู่นชมนี่เสร็จกว่าจะ เดี๋ยวก็ดื่มน้ำขิงมะนาวไปก่อนหลังชั่วโมงนึงก็มาดื่มนมช็อกโกแลต แล้วก็มาออกกำลังกายกว่าจะเสร็จกว่าจะกินข้าวเกือบสิบเอ็ดโมงเช้าทุกวันตัวเองอยู่คนเดียวแต่ทีนี้ พอแฟนอยู่ด้วย ถ้าจะตื่นแต่เช้าทั้งมัน อาบน้ำแต่เช้ามานั่งเขาไม่ได้เร่งเราหรอกค่ะแต่เขานั่งจ้องนั่งมองเราเราก็ มันยังไงล่ะครับมีคนจ้องคนมองเราก็หงุดหงิดเหมือนเหมือนเขาจะเร่งเหมือนเขาจะอยากไปไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เอาก็อาจจะค่อยๆปรับปรับปรับกันไปละค่ะ คนทำงานก็ทำงานเกือบสี่สิบห้าปีแล้วก็อยากจะหยุดนะคะธรรมดาถ้าตามกฎหมายฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์จริงๆก็ต้องทำงานได้ถึงหกสิบเจ็ดปีนะคะอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะถึงจะเกษียณ แต่ถ้าคน รายรับรายจ่ายภาษีภาษีต่างๆค่าบ้านค่ารถค่าอะไรต่างๆไม่ balance กับ เขาก็จะขอทำต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ขาดแคลน คนงานเยอะค่ะสามารถทำไปได้จนถึงอายุเจ็ดสิบหรือว่าเจ็ดสิบกว่าหรือว่าจะขอทำปีไออาทิตย์ละสองวันวันหนึ่งก็ได้ถ้าแฟนโตโต้อยากไปทำนะคะแต่แก พอแล้ว โลกใบนี้ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าสงครามเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ยหลากหลายอย่างในโลกใบนี้แกว่า ขอให้ฉันได้พักเราก็ได้ใช้ชีวิตกันไปแบบมีความสุขอยากเที่ยวก็เที่ยวอยากกินก็กินอยากไปไหน เราก็ได้ไปบ้างเถอะ แกก็คิดอย่างนั้นนะคะ บางคนก็คิดอย่างนั้นจริงๆนะคะบางคนเพื่อนแกอายุหกสาม หกสี่ หกสองเขาก็เกษียณแล้วก็มีฝรั่งเขาขอเกษียณเนิ่นๆก็ได้นะคะแต่ทุกอย่างต้องทำรายลักษณ์อักษรเอกสารต่างๆให้มันลงตัวก่อนต้องทำเรื่องยื่นก่อนนะคะ ก็วางแผนวางแผนกันนะคะ หลังจากนี้ไปก็เดือนกรกฎาก็ว่างหนึ่งเดือนจนถึงน้องสาวแฟน ขึ้นบ้านใหม่นู่นแหละค่ะถึงจะได้ไปราวๆสามสิบ สามสิบเอ็ดกรกฎาแล้วก็เดือนกรกฎานี้ก็คิดว่าจะไปเที่ยวที่ไหนที่หนึ่งกันก่อนอยู่ค่ะก่อนจะกลับประเทศไทยเราเดือนสิงหาคมนะคะ แต่ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ไทยถาวรหรอกนะคะดูกันเป็น step step ไปก่อนให้แฟน คุ้นเคยกับประเทศไทยนู่นนี่นั่นหลากหลายอย่างค่อยๆไล่กันไปละค่ะ เอาว่ากันไปนะคะ ตอนนี้ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็มีปัญหามากนะคะที่สนามบินนะคะชิปโพ airport ช่วงนี้คนโรงเรียนหยุดอะไรหยุดคนช่วง holiday คนออกเที่ยวโซนยุโรปเยอะนะคะสเปนเอ่ยอิตาลีเอ่ยฝรั่งเศสเอ่ย เขาออกหาเที่ยวกันประเทศกรีกเอ่ยนะคะบางวันเนี่ยดูข่าวนะคะสามสี่วันติดต่อกันแล้วคนรอล้นสนามบินนะคะต่อแถวกันเต็มเขาขาดแคลนคนงานนะคะ เพราะว่าช่วงโควิดโคโรนาถล่มทลาย สองสาม ปีสายการบินมันก็ไม่ค่อยได้บินนะคะทุกประเทศก็เจอปัญหาเดียวกันแล้วก็เขาจะโอบอุ้มเขาจะจ่ายค่าแรงคนงานรอเป็นปีๆบางบริษัทบางสายการบินเขาก็ไม่จ่ายนะคะทีนี้ พอคนเขาไม่มีงานทำเขาไปได้งานใหม่ เขาก็ไม่กลับมาแล้วนะคะทีนี้เขากลายเป็นขาดแคลนแรงงานแล้วการที่เขาจะรับคนของคน ฮอลแลนด์ที่จะรับคนทำงานเขาก็ไม่ได้ประเมินแบบเร็วๆเหมือนเรานะคะประเมินความรู้ประเมินทุกอย่างอย่างโตโต้เองไปสมัครงานโรงงานก็กว่าจะ นัดสามวันถึงได้ไปเดินดูโรงงานสามวันนี้ค่อยไปไอสัมภาษณ์สามวันนี้โอ้ยหลายขั้นตอนค่ะทางเมืองนอกก็กว่าจะรับคนเข้าทำงานแต่ละอย่างนะคะ อย่างร้านอาหารกลางเมืองนี่ก็เหมือนกันบางร้านก็เที่ยวปิดเที่ยวเปิดเพราะว่าคนงานไม่พอค่ะช่วงนี้ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ขาดแคลนคนงานมากนะคะช่วงร้านอาหารปิดติดต่อกันเป็นปีเป็นอะไรนะช่วงโควิดเมื่อกี้ล่ะค่ะพนักงานเขาก็ออกหมดสิคะถ้าร้านอาหารร้านไหนที่เปิดนานๆมีทุนสำรองเลี้ยงคนงานไว้เลี้ยงอะไรไว้ ได้นะ เขาก็ยังอยู่กับเราใช่ไหมล่ะคะเลี้ยงคนประจำไว้สักสามสี่คนก็ยังได้แต่มันก็ ค่าใช้จ่ายนะคะมันก็ตามเป็นเงาเนาะค่ะ อย่างร้านเสื้อผ้าของเพื่อน เพื่อนพ่อใหญ่นี่แหละค่ะเปิดอยู่นี่สองร้านก็ไปคุยกับเขาเมื่อวานเมื่อวันก่อนนะคะเขาก็บอกว่าโชคดีว่าฉัน จ้างคนงานประจำฉันไว้ช่วงที่ร้านเที่ยวปิดเที่ยวเปิดถ้าไม่จ้างไว้นะโอ้ยขาดแคลนคนงานกันเยอะเลยค่ะ ก็เลยว่าประเทศก็เลยโตโต้บอกแฟนโตโต้อยู่ประเทศเธอก็รับคนยากพอคนที่จะไปทำงานก็ไปสมัครก็กว่าจะเรียกตัว เรื่องเยอะค่ะกว่าจะได้ ก็สมค่าจ้างอยู่แต่พูดถึงนะคะแต่ทำงานเมืองนอกมันไม่ได้หยุดเลยนะคะไม่ได้หยุดไม้หยุดมือเลยค่ะทำก็คือทำจริงๆอย่างโตโต้เคยไปเสิร์ฟที่ร้านอาหารอิตาลีนะคะที่ร้านพิซซ่านะ ไปทำ <coughs> ไปลองงานกับเขาสามสี่ชั่วโมงโอ้ยตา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 ย เดินไม่ได้หยุดเลยนะคะเดินแล้วก็ยกแล้วก็นี่ยกคือว่าไม่มีแทบไม่มีหยุดเลยล่ะค่ะ แทบไม่ได้พักเลยนะคะ เอาก็ว่ากันไปค่ะแต่เขาทำจริงๆเหมือนหุ่นยนต์จริงๆทุกวันนี้ร้านอาหารกลางเมืองนี่ร้านใหญ่ๆนี่โอ้ เสิร์ฟเต็มที่สองคนสามคนนะคะคนมืดฟ้ามัวดินเพราะว่าช่วงนี้ เศรษฐกิจทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็รู้สึกว่าฟื้นตัวเร็วนะครับเพราะว่าคนล้นเมืองทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นวันตลาดนัดไม่ตลาดนัดโตโต้ยังมองเลยว่าโอ้อิจฉาประเทศนี้จังเลยนะ เพราะว่าคนเขาอัดอั้นสองสามปีที่แล้วเขาไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเขาไม่ค่อยได้ใช้เงินเขาก็ออกมาใช้เงินกันทันทีทันใด เห็นข่าวอยู่เหมือนกันค่ะเศรษฐกิจเขาฟื้นเร็วมากอยากให้เป็นประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะคะ อันนี้ เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ไปดูเลยค่ะร้านอาหารรอบๆโบสถ์เก่าเกือบยี่สิบร้านจนล้นคนเข้าแถวรอเข้าร้านอาหารกัน เราก็หวังว่าประเทศเรากลับมาคึกคักเร็วไวนะคะเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะคะ <coughs> นี่แหละค่ะก็มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะเรื่องแฟนเก่าพ่อใหญ่ด้วยว่าหวังว่าเขาเข้าไปในศูนย์บำบัดอะไรต่างๆก็ นานก็เงียบไปเถอะค่ะหลังจากนั้นออกมาก็หางานหาการทำเถอะอะไรดีขึ้นมาแล้วอย่ามาวุ่นวายกับพวกฉันเลยปล่อยพวกฉันเป็นอิสระไปเถอะนะคะสำหรับแฟนโตโต้เองก็เห็นแก่แม่ด้วยเห็นแก่ความเป็นเพื่อนด้วยอะไรด้วยนั่นแหละค่ะเพราะความใจอ่อนของพ่อใหญ่ใจดีของพ่อใหญ่นั่นแหละค่ะวันข้างหน้ามันก็อาจจะมาเป็น หอกทิ่มแทงเราอยู่ตลอดแบบนี้หรือเปล่าค่อยว่ากันนะคะความอดทนของคนก็ มีขีดจำกัดนะคะ แต่บวกลบคูณหารกับความดีความรักความห่วงใยที่เขามีต่อต่อเราด้วยอะไรด้วยหลากหลายอย่างโตโต้ก็พยายาม ใจเย็นนะคะพยายามไม่ใช้อารมณ์กันนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านกำลังใจดีๆที่ส่งเข้ามาเสมอเสมอนะคะเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะบ๊ายบายค่ะ